สวัสดีครับพี่น้องนะครับพ้อกับผมนะครับคลิปแรกของปี 2565 นะครับสวัสดีปีใหม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับเด้อ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนอยู่ทั่วประเทศของ โลกนี้นะครับพี่น้องที่อุดหนุนนะครับซื้อรถน้ำมิตซูอีสานเด้อพี่น้องเด้อมือนี้นะครับ กลับมาสู่งานต่อแล้วก็จัดเต็มให้เจ้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคันนี้คันแรกของปีของผมเลยนะครับอยู่ลูกค้าอยู่บุรีรัมย์นะครับพี่น้อง เนี่ยครับอันนี้คือเป็นการเช็ครายละเอียดก่อนส่งมอบมืออื่นนะครับพี่น้องมืออื่นลูกค้าจะมารับที่โชว์รูมนะครับ เป็นรุ่นนะครับไทรทัน 2022 นะครับพี่น้องนะครับ ทุกอย่างคือเก่านะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็น ปี 2022 แล้วนะครับพี่น้องนะครับ จัดเต็มให้ชุดแต่งให้คือเก่านะครับอันนี้ลูกค้าเลือกมาเองเบิดเลยนะครับหน้าดำของเขาครับเน้นหน้าดำสีขาวตัดดำเงานะครับคันนี้ดำเงาเบิดเลยนะพี่น้อง ตัวหนังสือลูกค้าเลือกมาเป็นสีแดงนะครับไทรทันสปอร์ตเป็นไงครับ แกมนะครับกระจังหน้าเห็นสีนะครับกระจังหน้าชุดนี้เป็นสีดำเงาตัวนี้ใช้ใส่ขอบด้วยพี่น้องเด้อขอบคิ้วโครเมียมดำเงาขอบไฟหน้าขอบไฟต้นหมอกดำเงาครับแล้วก็สเกิร์ตหน้าดำเงามีไฟให้เงาครับนี่หูหลอกแดงแบบนี้ครับแก้ว นะครับคิ้วล้อ6 นิ้วดำเงาแบบมีหมุดคือเก่าพี่น้อง สวยงามนะครับทนทานนะครับยึดน็อตเบิดเลยนะครับพี่น้องแต่ว่าหมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะรถนะครับเป็นหมุดหลอกมานะครับ ล้อแม็กขอบ18ดำเงานะครับไล่ดอกไม้นะครับใส่ยางมอนเตอร์265 60 R18 นะครับนี่ครับอันนี้มอนเตอร์ AT1 นะครับพี่น้อง มันจะเป็นดอกยางกึ่งออฟโรดนะครับ ใส่ได้ทุกสภาพถนนนะครับ ขอบกระจกดำเงานะครับขอบมือเปิดบอลล็อกมือดำเงานะครับบันไดขางดำเงาสาดไล่โค่นแบบนี้นะครับ ไล่โค่นนะครับ ไล่ไม้ครับมิซูบิชินะครับสาดนอนหลังข้างหลังก็จะเป็นข้าวไททันนะพี่น้อง ครับเล่าหลังคา คันนี้พิเศษจังน้อยมีหลังคาดำพร้อมนะครับคันนี้ เขาไปเบื้องหลังคาดำจังน้อยแลบนะครับพี่น้องเป็นแลบนะครับ แลบหลังคาดำเงานะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นดำเงานะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ ของผมแถมทุกขั้นจะเป็นเซรามิกเบิดได้พี่น้อง roll bar เหล็กนะครับเอาแลนเดอร์ ยี่ห้อเอาแลนเดอร์นะพี่น้องแบบแขนยาวนะครับใส่งานในจริงทนทานมัดของมายั้งได้นะครับนะทีนี้ครับข้างหลัง เป็นไงครับ ท้ายกันขอบไฟท้ายขอบเปิดท้ายบันไดกันชนท้ายนะครับ ดำเงาเบิดเลยนะครับเป็นแบบ สวยงามมากนะครับ ลูกค้าถือใจร้ายนะครับ ตื่นเต้นแห้งเซลล์ก็ตื่นเต้นนะครับบอกว่าค่อยเก่งกว่าไหน <laughs> เป็นคลิปแรกนะพี่น้องเด้อนะครับนะครับมิตซูอีสานแน่ เพิ่มนะพี่น้อง พวกออปชั่นลูกค้านะลูกคร่าวๆอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้า ให้เกียรติแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็จะมีที่ชาร์จแบต2คู่ให้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับพี่น้องนะ ครับข้างหน้าก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบเสียบสตาร์ทนะครับ กุญแจรีโมทแบบนี้2ดอกนะครับพี่น้อง ครับผม พวงมาลัย หุ่มหนัง หัวเกียร์หุ่มหนังนะครับซี่ก้านคือกันนะครับ มีหน้าจอนะครับแอร์ออโต้นะครับ มีระบบ auto stop นะครับ เกียร์ออโต้6 speed นะครับคือเก่าพี่น้อง สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว โช้คฝากระโปรงหนาด้วยพี่น้อง เพื่อ ใส่งานสบายแล้วก็เวลาเปิดมันก็สวยงามพร้อมครับนี่ครับเปิดขึ้น ครับปล่อยเขาดันกันไปเองครับนี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับของเคลิบอยอย่างเดียวนะครับ คำคูนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์คือเก่านะครับปี22ครับเป็นเครื่อง 2481 แรงม้าคือเก่าครับพี่น้องนะครับเครื่องยนต์คือเก่านะครับรับปิดกับประมาณนี้แล้วพี่น้องนะครับลง ประมาณนี้ก็ปล่อยเลยครับ สวยงามพี่น้อง มันก็จะเพิ่มความหรูหราเวลาเราเปิดขึ้นนะครับแล้วก็ มาทางนี้แล้วก็ สะดวกสบายในการใช้งานนะครับเวลาผู้ยิ่งเปิดก็เปิดง่ายนะครับไม่ต้องดันขึ้นสุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมอยู่มิตซูอีสานเด้อพี่น้องเด้อกะผิดพลาดกันใดก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผมกะแต่งเต็มคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสอบถามกันเข้ามาครับมักรุ่นไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สิขอลาไปก่อนกับรถหล่อๆคันนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ